เหรียญสิบบาทโลหะสองสีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามหายากติดอันดับที่ห้าน่าสะสมมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าหากพบเจอเก็บได้เก็บเลยค่ะสวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยอีกแล้ว Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม ก่อนอื่นพี่จอยขอบอกก่อนนะคะ ว่าช่องพี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะ เพียงแต่มาบอกกล่าว ให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าเหรียญไหนที่ติดอันดับเหรียญไหนที่มีราคาแล้วก็เหรียญไหนที่หายาก วันนี้เรามาดูเหรียญสิบบาทโลหะสองสีกันบ้างนะคะ เป็นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีที่ค่อนข้างหายากมากๆติดอันดับที่ห้าเลยทีเดียว จำนวนการผลิตของเหรียญ อ่าสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะคะ ถือว่าไม่มากนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับประชากรไทยของเรานะคะ ก็หายากหายากมากนะตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นเหรียญที่ ยู เอ็น ซี ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อยบาทเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วก็ยังมีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียว เหรียญที่พี่จอยถืออยู่นี้เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะคะ แต่ยังมีความสวยงามชัดเจนอยู่ของอันดับที่ห้านะคะสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถ้าเพื่อนๆพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะโชคดีไปตลาด อาจจะพบเจอเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ชนิดราคาสิบบาทแบบนี้นะคะ เหรียญด้านหลังก็จะเป็น วัดอรุณราชวรารามนะคะ เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนก็ยังมีให้เห็นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หายากติดอันดับที่ห้านะคะ เพื่อนๆจ๋า น้ำหนักของเหรียญก็จะอยู่จะอยู่ที่เก้ากรัมนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นเหรียญที่อย่างที่พี่จอยบอก เป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะ ตัวติดลำดับที่ห้า ด้านหลังก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นภาพ พระบรมฉายาธิลักษณ์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ เพื่อนๆจ๋า น่าสะสมนะคะสำหรับพี่จอยก็อยู่กับเหรียญมาตลอด ก็ยังพบเจอได้น้อย พี่จอยยังมีไม่กี่เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆที่ชอบสะสมสังเกต ก็หากพบเจอนะคะ ให้เพื่อนๆเก็บเลยนะคะ การเก็บคือการออมนะคะ ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต หรือว่าเราออมวันนี้เพื่อให้ เราได้ ต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะคะว่าเหรียญนี้อาจจะมีค่าในอนาคตอาจจะเป็นพันเป็นหมื่นก็อาจจะเป็นได้เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับนะคะ แล้วก็หายากมากสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพราะว่า นักสะสมก็กำลังมองหาแล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมมากๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ก็แนะนำมาให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ เผื่อ พบเจออย่าเผลอไปใช้นะคะ ก็เก็บได้ก็เก็บเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ